เป็นไงสำหรับชุด prelim
ชุดนี้เป็นสี Rose
อืม
Rose เงิน เหมือนกันกับอแมนด้าเป็นสีที่เลือกก่อน พอเลือกเสร็จปุ๊บไปดูดวง สีใช่ สีโฉลก
อ่ะดูดวงนี่ใครดู
ใช่ อันนี้ทีมดูทีมเริ่มเชื่อแล้วจริง
อ่ะทีมดู <laughs> ทีมเชียร์
ๆ ปีอแมนด้าไม่ดูปีนี้แต่ว่าปีนี้ก็ดูแต่ว่าเขาดูก่อน
ไม่ดู โอเค โอเค
เขานี้เสร็จปุ๊บ แล้วเราเป็นพระดังด้วยนะที่ดู
อ่าฮะ
แล้วชุดเนี้ยมันมี inspiration มาจากหางปลา
อืม
หางปลา หางปลาเราเนี่ยแหละครับ ความพริ้วไหว ความแทรกซึมของเส้นเลือดของหางปลาอะไรพวกอย่างเงี้ย
อืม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 
เออมันมีความซึมเข้ามา แล้วก็ชุดเนี้ยเป็น silhouette ที่ค่อนข้างแบบนางงามนางงามสายเซ็กซี่
อ่า
ซึ่ง เทเลน่าเนี่ยน้องเป็นคนเรียบร้อยแต่ว่าเขารู้บทบาทว่า
อืม
เวลาเราเป็นนางงามแล้วเนี่ย เราจะต้องขายความน่ารัก ความเซ็กซี่
อืม
ความสวยแบบ feminine ก็ได้เซ็กซี่ก็ได้แล้วก็เลยชุดนี้ให้สีเนี่ยมันหวานหน่อยเป็น rose เงิน แต่ว่า silhouette เซ็กซี่เน้นเข้ารูปแหวกนั่นเว้านี่อย่างเงี้ย
อืม อืม
พอเดินเข้ามาแล้วมาอันนี้เข้าทางเขาเพราะเขาชอบเขาเดินมาเสียเขาแต่ว่าอย่างที่บอกทารีน่าเนี่ยเป็นนางงามจริง
<laughs>
ๆ ที่รู้ว่าต้องทำอะไร เขาเชื่อทีมงานมาก
อืมแล้วแต่เลยน้องทำงานง่าย
แล้วแต่ คือโอ้ง่ายมากครับ ง่ายกว่านางงาม
ที่ผ่านมาเลย
ที่ผ่านมาหลาย ๆ หลาย ๆ ท่านนะ
แทบจะแบบให้เราเต็มที่เลยกับเขา
เต็มที่เลย เพราะว่าเขาจะไม่เลือกให้เราปรับถ้าเราชอบ แปลกไหมพี่
อืม
เช่น ถ้าโอ๊ตบอกว่า ชุดนี้ต้องผ่าขวา
อืม
เราถนัดไหม ได้หมด
ได้หมด
ฉันไปปรับของฉันเอง
คือเขาจะไม่ถึงเขาซ้ายเขาก็จะเอาขวาทำ
ใช่เขาบอกว่าถ้าคุณเห็นว่าผ่าขวาสวย คุณ
ตามนั้น
ฉันจะเปลี่ยนเอง อันนี้คือเป็นสิ่งที่หลาย ๆ คนถ้าไม่รู้จักเทเลน่าอาจจะไม่คิดว่านางเป็นคนนิสัยอย่างนี้เลยด้วยซ้ำ
อืม
โอก็ยังไม่น่าจะเชื่อเลยนะ ว่าด้วยภายใต้แบบ คือนางเป็นคนหน้าแบบ <laughs> นึกออกใช่ไหมพี่เป็นคนแบบสวยแบบมีความมั่นใจอ่ะเออ
มีความแบบ มั่นใจแล้วเป็น beauty queen อ่ะเออ
อะไรอย่างเงี้ยไม่กล้าดูเข้าถึงยากเอาว่างั้นเถอะแต่จริงๆแล้วไม่เลย
เออ
ถ้าเกิดพี่โอ๊ตเห็นว่าอันไหนสมควร แล้วแต่พี่โอ๊ตเดี๋ยวฉันปรับของฉันเองโอ้อันนี้ประทับใจมาก คราวนี้ก็เต็มที่เลย ผ่าถึงไหนถึงไหน <laughs> ได้หมด อะไรจะทำคือทำอะไรก็ได้กับเทเลน่า
เออ
เทเลน่าจะมีแค่concern เรื่องผมตัวเองอย่างเดียว
อืม
ผมว่าจะต้องไปทางไหนดีอะไรแค่นี้แต่ว่าเบ็ดเสร็จคือเขาเชื่อทีมภูเก็ตเขาเชื่อเราว่าอันไหนเขาสวย
อืม
เพราะว่าก็ต้องยกความดีความชอบให้ทางทีม TPN นะครับที่ว่าได้พรฟ้าได้น้องพรฟ้าเข้ามาเป็นเขาเรียกว่าอะไรผู้จัดการกอง
อืม เป็นรันเวย์โค้ชและผู้จัดการของด้วย
เพราะว่า น้องพรฟ้าเองอย่างที่บอกก็มีความแบบเก่งมากอยู่แล้วเนาะหลายเวเจนมากแล้วอะก็เหมือนเขาไปเหมือนพูดให้รู้ว่าเทเลน่า
อืม
หนูยังไม่รู้นะว่าหนูสวยได้แบบไหนบ้าง
อืม
ฉะนั้นต้องฟังหลายๆหลายๆความคิดเห็นแล้วเขาก็เชื่อ
ได้เลย ก็เชื่อ
ฮะถ้าทำงานง่ายมาก
แล้วก็ถือว่าแบบ น้องทำออกมาได้ดีแล้วก็เดินออกมานี่คือแบบอ่า
ได้ดีได้ดี ฮะ เป็นธรรมชาติ
เป็นธรรมชาติเนาะ
ครับ